สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับ golfสายซุ่มดำยิงปลานะครับ วันนี้เราก็ จะออกไปดำยิงปลาแม่น้ำโขงอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็นัดกับนักกบไว้นะครับ ว่าจะไปหาดำยิงปลาโซนตัวเมืองหนองคายนี่แหละครับ วันนี้นะครับ ช่วงนี้กำลังออกเดินทางครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ บ่ายโมงครึ่ง แล้วนะครับ คงจะไปถึงหมายก็น่าจะบ่าย 2นะครับ ไม่เกินนี้หรอก วันนี้ยิงแถวบ้านหินงมครับ แถวบ้านหินงมโซนอำเภอเมืองหนองคายนะครับ ยังไงก็ฝาก FC ทุกท่านรอติดตามชมผลงานด้วยนะครับ เดี๋ยวถึงหมายผมจะถ่ายบรรยากาศสภาพหมายมาให้เพื่อนๆ FC ได้รับชมนะครับ ว่าหมายตรงนี้จะสวยขนาดไหนนะครับ และ สีน้ำ ในแม่น้ำโขงนะวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ ทางฝั่งหนองคายนะครับ ส่วนสีน้ำทางพลพิสัยเมื่อเช้านี้ผมไปอัปเดตสภาพน้ำให้เพื่อนๆได้ชมแล้วครับ น้ำก็ค่อนข้างที่จะใสใช้ได้เลยครับเมื่อเช้านี้ แต่ไม่รู้ว่าตอนบ่ายมาจะเป็นยังไงนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่อยากจะมาดำยิงปลาแม่น้ำโขงกับผมนะครับ ก็ถ้าอยู่ใกล้เคียงก็ทักมาหาผมไว้ก่อนได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปครับ แต่เรื่องจะได้ปลาหรือไม่ได้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ดวงของพวกท่านนะครับ เพราะว่า บอกตามตรงเลยนะครับ ว่าปลาแม่น้ำโขง สิ่งสำคัญอันดับแรกคือ ที่คุณต้องพกมานะครับหนึ่งเลยครับดวงล้วนๆเลยครับ ดวงความหมานของคุณนะครับ ฝีมือเอาไว้เป็นอันดับสองนะครับ ถ้าคุณมีทั้งสองอย่างนี้ คุณมาคุณไม่แห้วแน่นอนครับ เพราะบางคนมาแล้วไม่ได้ปลาก็บอกว่าปลาไม่มีพาไปลงหมายที่มันไม่มีปลาหรือเปล่าไม่จริงนะครับ ผมพาหมายที่ผมลงประจำนะครับ พาลงจุดที่ผมดำยิงทุกวันนะครับ เป็นหมายที่ผมลงตลอดเลยครับ ไม่มีกั๊กครับ ไม่มีหมกเม็ดครับ จริงใจครับมายังไงผมก็ไปอย่างนั้นครับ ไม่มีอ้อมค้อมไม่มีว่าจะหวงหมายครับ ท่านมีความสามารถท่านก็มาดำยิงได้เลยครับ แต่หลักๆ ท่านต้องพกดวงมาเยอะๆนะครับ เพราะว่าปลาแม่น้ำโขงต้องอาศัยดวงเป็นหลักครับ ฝีมือเป็นรอง <laughs> นี่คือเรื่องจริงนะครับ เป็นสัจธรรมเลยนะครับ ผมก็ไม่ได้ว่าผมดำน้ำเก่งนะครับ ผมก็อาศัยดวงเหมือนกัน และก็ไม่จำเป็นที่จะต้องดำน้ำให้อึดด้วยนะครับ การที่เราจะได้ยิงปลาแต่ละตัว บางครั้งเราดำลงไปไม่ถึง15วิเราก็ได้ยิงแล้วครับพี่ ไม่จำเป็นเลยที่ว่าต้องดำลงไปเป็นนาทีกว่าๆไปนอนรออยู่นั่นมันไม่ใช่ครับ ถ้าดวงมันจะได้ปลานะครับ ไม่จำเป็นต้องดำให้นานครับ ไม่เกิน30วิได้ยิงปลาแน่นอนครับ สังเกตในคลิปที่ผมยิงปลาแต่ละตัวครับดำลงไปไม่ถึง30วิด้วยซ้ำ นะครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวยังไงถึงหมายจะอัปเดตหมายให้ชมรอชมกันได้เลยครับครับผมตอนนี้ก็มาถึงหมายที่ลงดำน้ำยิงปลาแล้วนะครับ แม่น้ำโขงครับผม สภาพหมายนะครับ ก็เป็นแนวกระชังปลานะครับ จะมีตัวหรือเปล่านะครับต้องรอติดตามชมกันนะครับจะหมานไม่หมานก็อีกเรื่องหนึ่งครับขึ้นอยู่ที่ดวงครับ ฝีมือไม่เกี่ยวนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยดำยิงปลาน้ำโขงไม่เกี่ยวกับฝีมือนะครับ อันดับแรกสำคัญสุดๆคุณต้องพกดวงมาเยอะๆนะครับ ถ้าดวงคุณไม่หมานคุณยิงยังไงคุณก็ไม่ได้ปลาครับ <laughs> โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวรอติดตามชมคลิปใต้น้ำนะครับ รอติดตามชมคลิปใต้น้ำได้เลยนะครับนี่ครับบริเวณหมายนะครับ สีน้ำวันนี้แจ่มกว่าเมื่อ2 วันที่แล้วเยอะอยู่ครับเพราะว่าน้ำมันเริ่มใสขึ้นนิดหน่อยครับ เมื่อเช้าผมอัปเดตสภาพน้ำที่บ้านในตัวอำเภอพลวิสัย ให้เพื่อนๆชมก็เม็ดฝุ่นตะกอนก็น้อยลงนะครับวันนี้ โอเคครับรอติดตามชมผลงานใต้น้ำกันเลยครับ ขอแต่งตัวก่อน ตัวแรกครับ ปลานิลไซส์ครึ่งกิโลนะครับลืมเปิดกล้องครับ ตัวแรกแหกหมานของวันนี้นะครับ เสียดายครับไม่มีช็อตตอนยิงครับปลานิลแม่น้ำโขงครับ ลืมเปิดกล้องลืมเปิดกล้อง เอาจนได้ครับ ปลาเพี้ยตัวแรกของปี 2564 นะครับ แต้มแรกมาแล้วครับปลาเพี้ย หาตั้งนานนะครับ10 กว่าวันวันที่ 11ค่อยจะเจอนะครับตัวแรกในรอบปี 2564 โอเคครับสุดยอดครับผม ตัวใหญ่มาก
Mm.
เพียตัวที่สองครับ ตัวที่สองวันนี้น่าจะ 2-3 โล ใกล้เคียงกับตัวเมื่อกี้ครับใกล้เคียงกับตัวแรก เข้ามา2ตัวนะครับก็เลยเรียกยิงตัวใหญ่ก่อน สวยงามครับเพื่อนๆ ปลาปากครับ ตัวนี้ไซส์ ประมาณน่าจะเกือบโล นะครับ ปลาปากแม่น้ำโขง โอเคครับ ประมาณนี้ครับ ไซส์สวยอยู่ ปลาเพี้ย ตัวที่3ของวัน ปลาเพี้ยก่อนกลับตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายก่อนกลับบ้านครับผม ตัวสุดท้ายก่อนกลับบ้านครับพี่น้อง ยังหมานเหมือนเดิมครับ แม่น้ำโขงยังงดงามเสมอ 2 โลกว่าเนี่ยตัวนี้ โอเคครับ น้ำโขงยังงดงามเสมอ ก่อนกลับบ้านครับ สรุปผลงานวันนี้ครับพี่น้องหมานอยู่ครับหมานอยู่ สีน้ำใช้ได้เลยครับวันนี้เหมือนอย่างที่ผมบอกตอนเช้านั่นครับน้ำใสแจ๋วเลย มองเห็นน่าจะเกือบ3 เมตรได้อยู่วันนี้ นี่ครับผลงาน ปลากาดำหรือปลาเพี้ยนะครับปลาเพี้ยแม่น้ำโขงสี่ตัวนะครับ ได้มา4ตัวปลาปากตัวหนึ่ง ปลานิลน้อย2ตัวนะครับ เจอปลาเพี้ย7ตัวยิงได้มา4ครับตัวแรกน่าจะประมาณ 4-5 โลครับ มันว่ายหนีก่อน มัวแต่ลังเลครับไม่ยอมยิงสักที อดเลยครับแต้มแรกใหญ่มากใหญ่กว่าพวกที่อยู่ในนี้ครับ โอเคครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับgolfสายซุ่มดำยิงปลานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ ใหญ่มากครับใหญ่มาก